สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนล วันนี้ก็จะอัปเดต ให้ดูประตู รั้ว บ้านพี่เหน่งนะคะ นี่นะคะ โอ้สวย สวยมากนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็เข้าไปตัวบ้านที่ยายเคยอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงที่เราเคยเช่าอยู่ ประตูตรงนี้เป็นยังไงอ๋อเขาก็จะปิด เขาทำถึงตรงนี้เลยนะคะ อันนี้เคย นี่นะคะ เอฟ ซี นะคะ โอ้ อัปเดตให้ดูนะคะ สวยงามมาก รั้วบ้านสวยจริงๆนะคะ สวยมากเลยช่างทุยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาเทข้างในประตูเลื่อนอย่างสวยเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ ประตูเข้าออกสี่ด้าน อันนี้เป็นประตูเลื่อนนะคะรถเข้าได้เนาะตรงนี้ รถวิ่งเข้าได้ ตรงนู้นก็เป็นประตูออกไปหาตัวบ้านตรงนู้นนะคะ รั้วสวยมาก ช่างทุยอีกนานไหมคิดว่า
ครับ
เหลือตรงไหนซุ่ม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 ประตูบ่
ตัวนั้น
อ๋อกับตัวนี้
ตัวนี้หาของมือได้สิมา
บ่อ๋อ ฝั่งนู้นเหลือแต่ซุ่มแล้วฝั่งนู้นแล้วเราอ่ะ
ครับ
นี่ช่างทุยพ่อของน้องมุกนะคะ เอฟ ซี ตอนนี้ก็เหลือเทพื้นแต่ข้างหน้าอีกใช่ไหม อืมอันนี้จะทำเหมือนกันบ่
ทำสโลปให้รถขึ้นครับ
อ๋อให้รถวิ่งเข้าได้
ครับ
อันนี้จะเทเองหรือว่าให้รถเท
ที่แพ็คครับ
อ๋อใส่ซีเพค เหมือนกับว่าเขาเททางนู้นเสร็จก็มาเททางนี้ต่องี้บ่
ครับ
อืม อันนี้ช่างทุยนะพ่อน้องมุกนะคะ เอฟ ซี ขยันมากเลย โอ้นู้นตรงนี้ก็เข้ารถ ได้หลายคันเลยนะคะนี่ รถเข้าได้หลายคัน พอทำตรงนี้แล้วสวยเนาะ ตรงนี้พี่เหน่งขายได้แล้วบ่
ยังมั้ง
อันนี้พี่เหน่งก็จะขายนะคะ เอฟ ซี ใครอยากได้ก็มาเอายกไปเลยเพิ่นว่า นี่นะคะ พี่เหน่งก็จะขาย ฝั่งนี้ก็ นี่นะคะ รอเขามาเทนะคะทางนี้ก็เสร็จแล้วเห็นช่างทุยบอกว่าเสร็จแล้วเหลือแต่ทำซุ้มประตูนะคะ รั้วก็ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ วันนี้ก็จะอัปเดตรั้วบ้านพี่เหน่งให้ดูนะคะว่า ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ไปไม่กี่วันเองกลับมารั้วจะเสร็จแล้ว เหลือซุ้มประตูข้างบนนะคะ ข้างหลังนี่ก็เสร็จแล้วนะคะ เอฟ ซี สวยงามมากเลยนะคะ ตอนนี้ เอฟ ซี มาเยอะเลยนะคะ อันนี้ก็รอรถมาเทนะคะนี่ อันนี้ก็ข้างบนก็จะทำเป็นซุ้ม อันนี้ก็เสร็จช่างเสร็จหมดแล้วแม่นบอกอันนี้
ครับ
โอ้เสร็จแล้วนะคะ
เสร็จหมดแล้ว
สวยงามมาก ไม้ เป็นไม้ระแนงนะคะ เอฟ ซี อันนี้ก็เป็นประตูเลื่อนเหมือนกันนะคะ โอ้ตั้งไฟแล้วนี่ รั้วบ้านพี่เหน่งสวยมาก ไม้อย่างดีเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ ไม้แข็งแรงมากไม้นี้ เป็นไม้จริงๆนะคะ ไม่ใช่ไม้อัด แพงนะไม้นี้ ไม่ใช่ไม้อัดนะ เอฟ ซี ไม้จริงนะคะ มันจะมีไม้ยางพารากับไม้จริง อันนี้ไม้จริงนะคะ ทาเชล็กเรียบร้อย อันนี้ก็คือเป็นเหล็กเนาะเจาะใส่ แข็งแรงมาก มี เอฟ ซี มาเต็มศาลาเลยนะคะ เอฟ ซี มาเต็มศาลาเลย แม่มาจากไหนเนาะแม่แม่นี่ โอ้
ข่อยยังอยากออกกล้องคือหยัง
ว่า
ได้ยินข่าวคนว่าเขาจับลุงพล
โอ้
ข่อยละฟัง YouTube มานำทางบ่แม่นมันเว้าผิดละเอียด
เออมีดอก
หลานข่อยละสิมันมันสิเว้าเรื่องทักษิณมันเว้าไปคนละอย่าง
นั่นเด้ลุงพลแม่เสือสีชมพูนั่น
เห็นอยู่เออใจเล่าแล้ว
ไปหาไปถ่ายรูปกับเพิ่นที่ลาว
เขาจับลุงพลแล้วได้เพิ่นว่ามันสิว่าทักษิณมันเว้าผิด อีดำเลยว่ะกูฟังอยู่มื้อวานมื้อก่อนบ่ได้ฟังแต่เมื่อคืนนี่ว่า ไปพาข่อยไปเบิ่ง
ไปถ่ายรูปนะเล่าไปเดี๋ยวมาแล้วนั่น
บ่ล่ะไอ้กวนเล่าเถาะข่อยน่ะมาประจำ
นั่น
ติดตามเล่าแต่มือที่แรกข่อยนี่
อืม
ข่อยหาเฮ็ดบ่เป็นอัน เอฟ ซี เอฟ เซอร์ ข่อยเฮ็ดบ่เป็นข่อยพิมพ์บ่เป็นข่อยเป็นแต่ผู้ฟังแล้วก็ให้
อ๋อ
มาอยู่เรื่อยนั่นล่ะ
ให้คะแนนเขาเจ้ากดเข้าไป
อ๋อให้กำลังใจกับพ่อแล้ว
เออ สิสิเว้าน่ะอ่านหนังสือมันก็บ่เห็นหุง บอกให้เขาเฮียนให้แหน่กูอยากพิมพ์ไปเว้าอันนั้นอันนี้วะ ไปเว้าเจ้าเขาว่า
ก็คือบอกบ่ ให้ยายสอนสอนยายกดบ่อนปุ่มเว้าโลด
บอก
อ่าบ่อนปุ่มเว้าก็มีเพิ่นโหลดแอปอันที่
โอ้แล้วเขาบอก เขาสิมิ่นยาย
ว่าเอาก็ได้
ยายไอ้นี่เว้าไปทั่วที่เขาสิจับเขาหรือว่าหัดลูกสาวหลานสาว
บ่เป็นหยัง
โอ้ยสูนลังเกลือน่ะ เราอยู่คนเดียวพุ่มพุ่ม
แต่อันมันมีแอปอยู่เด้มันมีอันปุ่มเว้า
เออสิแม่น
กดปุ่มเว้า
อ่าข่อยมาดูดูเด้
โคกสง่าจังหวัด
ออกจากงานอำเภอบ้านม่วง
อ๋ออำเภอบ้านม่วงเนี่ย
เอออำเภอบ้านม่วง
อ๋อ
ใกล้ใกล้
แต่มันร่มเย็นได้อยู่เนาะ
มาตั้งแต่ เรามาอยู่ที่แรกข่อยเที่ยวมา มาเพิ่นเป็นงานบวงสรวงกลางคืนข่อยก็มา
อืม
เพิ่นเอาบุญอิหยังข่อยก็มา ลางเทื่อข่อยก็แก้แนวมาให้เพิ่น
ปีนี้ สิบธันวาเด้อบวงสรวงงานใหญ่
เออมาคือเก่าข่อยก็เบิ่งประจำเนาะ
สิบธันวา
คือเก่าล่ะค่ะเพิ่นก็รู้จักเพิ่นเบิ่งโทรศัพท์
อืม เบิ่งประจำได้ล่ะเราเคลื่อนที่อันนั้นอันนี้คือว่าคดีแล้วสิแล้วแล้วผู้ใดสิมาจับเลาหลานข่อยละว่าเขาจับเลาแล้วได้มันสิเว้าเรื่องทักษิณพู้นน่ะอีดำ ทักษิณสิเข้ามาเพิ่นละว่าเขาจับพี่น้องเจ้าอีเวนไผลุงพลนั่นแหล้วเพิ่นว่าข่อยละฟังมานำทางแล้วบ่แม่นยายเต็น ไล่อยู่มันบ่แม่นอันนี้ว่า
ตู้ให้เด้ตู้บริจาคก็ได้เนาะเจ้าก็ได้
เฮ้ยเราเอามาแล้วเด้เพิ่นเอาใส่แล้วอือเจ้าบ่เห็นเพิ่นเอาของก็เอามา
เอาใส่แล้วบ่ เออของก็สิเอามา
เออเออ
ลุงมาถึงแล้วนะคะ เอฟ ซี โอ้
ยามมีแนวกินมีบักม่วงบักหยังข้อยก็เอามาข่อยหั่นน่ะ คนกับผู้เข้าผู้ออกมาประจำอยู่บ่เจ้าถ้าอยู่ประจำคนก็เที่ยวเข้าเที่ยวออกประจำนี่แหละเนาะ
เออก็มาตลอดนี่แล้ว
เออ
นี่มา
ลุงก็จะมาฟ้อนมาลำ
จ้า
บัดนี้งานเข้าพรรษาเพิ่นก็จัดงานบ่
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยค่ะ
สิไปอัน ทอด อยู่วัดอัน
เออ